เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยบรรยากาศดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย นะครับ มีสวนผลไม้พร้อมกับบ้านพักให้หนึ่งหลังนะครับ ต่อเติมด้วยพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ วางระบบน้ำในสวนให้แล้วด้วยครับ ผลไม้ก็ต้นใหญ่พร้อมให้ผลผลิต พื้นที่หนึ่งไร่กับอีกแปดตารางวา มีกระท้อนนะครับมะยงชิดมะม่วง ทุเรียนหมอนทองสิบต้นเลยนะครับ ต้นใหญ่แล้ว ราคาไม่แพงนะครับ หนึ่งไร่แปดตารางวากับบ้านพักหนึ่งหลังขายเพียงหนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้นนะครับ ทุเรียนอายุประมาณสิบห้าปีนะครับ เก็บผลผลิตได้แล้วสิบต้น เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงฟรีค่าโอนให้ด้วย บรรยากาศดีร่มรื่นเงียบสงบ สวยสะอาดด้วยนะครับ สวนไม่รกครับ ทำเลก็ดีเดินทางสะดวก ห่างถนนสุขุมวิทสามแค่หกกิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างวัดเนินหยอง สามจุดสี่ กิโล วัดห้วยยาง สี่จุดสอง กิโล คาเฟ่ สามจุดเก้า กิโลครับ ใกล้พิซซ่าเตาถ่านบ้านเนินหยอง สี่จุดหนึ่ง กิโล สนใจเข้าดูที่ดูบ้านสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ